มื้อนี้พาออกมาชมสวนมะเขือค่ะ เป็นมะเขือของเพื่อนบ้านค่ะต้นกำลังงามเลย เดี๋ยวไปถามเจ้าของเพิ่นก่อนค่ะว่าดูแลจังใดคือได้งามแถมะเขือหน้าแล้งจังซี่ค่ะ
เอาเสือออกก่อน
กำลังเฮ็ดหยังน้อเจ้าของสวนนั่น
กำลังสิแต่งลิแหนงลิใบไอ้บักเขือ
รีใบมันออกบ่คะ
แม่น
เป็นหยังต้องรีใบออกหึ
ก็จะมันจะได้แบบ เป็นหน่วยดีมันโล่งอะนะ
บ่
ถ้าเราบ่ลิ
ป้องกันโรคป้องป้องกันแมลงพร้อมแม่นบ่
แม่นมันมันก็ให้แมงมันออกไปนำนะบ่ให้มันหนาโพด
อืม โรคหลายเนาะ
โอ้ยหลายแรง
อันมะเขือนี่บักเป็นมะเขืออีหยังนี่สายพันธุ์ใดนี่
บักเขือ อิหยังน้อบักเขือหลอดไฟบ่เขาเอิ้น
มะเขือหลอดไฟ
หน่วยมันอยู่ไสเหรอ
มะเขือหน่วยยาวๆ
เดี๋ยว
กำลังเป็นดอกค่ะบ่ทันเห็นหน่วยอยู่
มันมีอยู่เดะหน่วยมัน
มีหน่วยหรอบ่ นี่ค่ะ
เอา
เป็นมะเขืออันนี้เขาเอิ้นมะเขือหลอดไฟ
ไปเบิ่งตัวพู้นดีกว่าหน่วยใหญ่นั่นเห็นบ่
นี่ค่ะ ใส่
นั่นมันกำลังเพิ่งเริ่มเป็นเนาะ
นี่ค่ะเป็นมะเขือหลอดไฟเพิ่นว่าเอิ้นมะเขือหลอดไฟมะเขือแบบนี้แซ่บเด้
อืม
กำลังสิเป็นหน่วยบ่ทันได้เก็บอยู่ นี่ เป็นดอกหลายหลายค่ะ
นี่มาเบิ่งนี่
วิธีดูแลนี่ดูแลจั่งใดใส่ปุ๋ยใส่ยาจั่งใดค่ะ
สี่วันฉีดยาใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่ง
อืมใส่ปุ๋ยทุกสี่มื้อเลยบ่สี่วันเลยบ่
แม่นสี่ห้ามื้อนี่ล่ะ นี่
ใส่
นี่ลูกมันนะ
กำลังเริ่มเป็นหน่วยเนาะบ่ทันได้เก็บจักเทื่อแม่นบ่
แม่น ยังเลย
เบิ่งค่ะ เด็ดใบไปเรื่อยๆอีกอาทิตย์หนึ่งกับประมาณนี้เนาะสิได้เก็บหน่วยเนาะ
แม่น ประมาณนั้นแหละ
ใส่ปุ๋ยสูตรใดเหรอ
สูตร ช่วงที่ว่าเอ่อบ่ทันเป็นดอกก็ใส่สูตรเสมอ
อืม
พออีกช่วงดอกก็ใส่สูตรสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ด
อ๋อ มันมีสูตรไผสูตรมันสูตรดอกสูตรหน่วยอยู่เนาะ
ปุ๋ย แม่น แม่น
เบิ่งค่ะ อันปลูกประมาณจักต้นค่ะเนี่ย
อันนี้บ่ อันสี่ร้อยทั้งเบิดทั้งบักเขือม่วงตอแหลนำ
มีบะเขือสีม่วงนำบ่
แม่น
นั่นทางนั้นเป็นมะเขือสีม่วงมั้งนี่เพราะว่าเห็นอันลำต้นเพิ่นเป็นม่วงๆแม่นบ่
นี่
มะเขือสีม่วงนะ
ตัวนี้มันจะเป็นไง นี่
เป็นหน่วยแล้วบ่
นี่ล่ะเด้
นี่ค่ะ เป็นมะเขือสีม่วงแบบนี้มะเขือตอแหลตัวนี้แม่นบ่
ม่วงมะเขือม่วงตอแหล
บ่แม่น ม่วงตอแหลบ่
แม่น แม่น
อืมงามเนาะ
กำลังจะเป็นคือกันนี่
เปลืองปุ๋ยบ่
บ่
ใส่ปุ๋ยจักเทื่อก่อนพอตั้งแต่เป็นต้นมานี่
ใส่ ห่วยเดี๋ยวประมาณสิบเทื่อได้อยู่มั้งเพราะมันเดือนกว่าแล้วเนาะ
อืม
ใส่ทุกห้าหกมื้อนะ
ห้าหกมื้อใส่ปุ๋ยเทื่อหนึ่ง
แม่น
โอ้ยใส่ดูอยู่ตัวนี้
บ่ดูเด้บักแตงแฮ่งใส่เว้นมื้อพู้นน่ะ
บ่
อืม
โอ้ยกว่าสิได้แล้วที่นี่น้ำนี่เฮาสิรดทุกมื้อบ่หรือจั่งใด
เออแล้วแล้วแต่อากาศถ้ามันร้อนก็รดถ้าบ่ร้อนก็เว้นมื้อ
อ๋อบ่ได้บ่ได้รดทุกมื้อค่ะ
ไปนะ เราบ่ได้รดหลายดอกรดนิดเดียวเอง
บ่ได้รดหลายนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นระบบน้ำหยดค่ะ น้ำหยดหรือน้ำพุ่งเขาเอิ้นแบบนี้
หยด
น้ำหยดค่ะ นี่ ปุ๋ยก็บ่ทันละลายตัวนี้
ใส่วานนี่
<laughs>
ใส่วานนี่เอง
ใส่มื้อวานนี่
ปกติมันต้องมันต้องใส่ไปกับสายน้ำหยดแต่ว่ามันห่างนะ มันก็เสียดายปุ๋ยมันลงดินซื่อเราก็เลยต้องใส่แบบนี้เอา
อืม อืม มันเป็นการลงทุนเนาะ อันเบิ่งแล้วนะ ลงทุนคัก แล้วบัดท่านี่รู้บ่ว่าบักเขือราคานี่ ราคาช่วงนี้เป็นจั่งใด
ก็ตัวนี้เขาอยู่ซื้อกันอยู่เกือบสิบห้าบาทยี่สิบเลยล่ะ
อ๋อ ก็ถือว่าราคาดีอยู่นะ
แม่น ดีอยู่เขาใส่ห้าโลอะนะ
กำลังเห็นหน่วยตะมุตะมีมาแล้วหน่วยบ่ทันพอเก็บค่ะ
เฮ็ด โอ้ย ลำลีลำไรเฮ็ดของผักนี่
ลำลีลำไร
<laughs> มันจักสิไปเฮ็ดอิหยัง
<laughs> เฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อ ทางนั้นเป็นสวนมันสำปะหลังค่ะ
แม่น บ่คือแม่ใหญ่น้อยแหล้วเลาขายปลาทูพู้นเป็นตาได้เงิน
กำลังงามคือกัน คุณนะคะ โอ้ย ออนซอนต้นมะเขือเพิ่น
เห็นเลาแล้วออนซอน
ดูแลได้ดี ได้งามคัก ถูกฝนมานี่หลายเทื่อแล้วเด้นี่ เพราะว่าฝนบ้านเราก็ตกดูอยู่
แม่น ปีนี้ฝนดีอยู่
ฝนดีแต่แต่หัวปีอยู่เนาะ
มันก็เลย มันก็เลยงามแหน่หน่อยหนึ่ง
เบิ่งค่ะเพิ่นเด็ดใบใกล้สิแล้วแล้วตัวนี้ เด็ดใบล่างออก
แต่งกิ่งน้อยมันออกนำนะ
อืม วิวงามอีหลีค่ะหม้องนี้ อันทางนั้นรู้สึกว่าสิต้นใหญ่กว่าทางนี้แหม
ไส
ทางนั้นน่ะ
ทางไหน
เป็นคนละพันธุ์แม่นบ่
มันคนละพันธุ์
อ๋อ คนละพันธุ์
ตัวนั้นเป็นม่วงตัวแอ๋
โอ้ สีม่วง
เห็นบ่ลำต้นมันสีม่วง ถ้ามันได้เป็นหน่วยๆมันบักหลายเด้นี่
ของทุกอย่างต้องลงทุนทุกอย่างค่ะพี่น้อง ลงทุนปุ๋ยยา ปุ๋ยยาก็แพง
ยาปรา
แต่เวลาเอาเข้าจริงๆล่ะ เวลาราคาขายของพืชไร่นี่สิราคาถูกค่ะ โดนๆสิฟกได้ราคาแพงเทื่อหนึ่งค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นมะเขือสีม่วง มะเขือสีม่วงนี่สิรู้สึกว่าสิต้นใหญ่กว่าไอ้มะเขือลาย มะเขือหลอดไฟ นี่ค่ะ กำลังเริ่มเป็นดอก เดี๋ยวสิพามาเบิ่งตอนเป็นหน่วยหลายๆอีกเทื่อหนึ่งค่ะ เป็นชาวสวนนี่ต้องขยันคักอีหลีค่ะ จั่งได้เงินเพิ่น บ่ว่า บ่ว่าชาวสวนชาวไร่ทำงานทุกอย่างน่ะค่ะ ปลูกอิหยังก็ดูแลใส่ใจ คือจั่งชาวสวนจั่งซี้ เพิ่นก็ต้องดูแลใส่ใจ ต้องมีปุ๋ยมียา มีต้นทุนคือกันค่ะ เพิ่นจั่งได้ขาย ถ้าแม่นปลูกกินล่ะปลูกจั่งใดก็ได้ บ่ต้องงามปานใดเราก็กินได้เนาะค่ะ แต่ถ้าแม่นปลูกส่งตลาดนี่ เราก็ต้องใส่ปุ๋ยใส่ยาเป็นธรรมดา มาปลูกแบบอินทรีย์ก็บ่ได้ค่ะ บ่ได้กินบ่ได้ขายแน่นอนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อไปก็ต้องรู้จักป้องกันค่ะ เพราะว่ามันบ่มีแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ บอกเลย การเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ ถ้าว่าซั้นบ่ได้ขาย ซื้อไปเราต้องรู้จักป้องกัน รู้จักล้าง รู้จักไอ้แบบว่ากำจัดสารพิษตกค้างให้ดีค่ะ ก่อนเราสิกิน